นั่งสมาธินี่ทำได้ง่ายมากๆเลย เราอาจจะใช้การนั่งสมาธิด้วยการภาวนาบทสวดสั้นๆไปด้วยก็ได้ คาถามหาจักรพรรดิเนี่ยเวลาที่เราสวด เราสวดคาถามหาจักรพรรดิไปเรื่อยๆ ใจเบาๆ แล้วเราก็นั่งหลับตาทำสมาธิไปด้วย จิตของเราจะอยู่กับสมาธิ อยู่กับบทสวดที่เราสวด สวดไปเรื่อยๆบ่อยๆ สม่ำเสมอ ใจของเราจะเบาสบาย ช่วงไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยก็พัก แล้วก็นั่งหลับตานิ่งๆ อยู่กับลมหายใจของตนเอง ลมหายใจของเราจะเบา เบา เบา เบามาก เราจะอยู่กับความว่างเปล่า ที่เราจะมองเห็นแค่ มีแสงสว่าง อยู่ที่ตาที่สามของเรา มีแค่แสงสว่างอยู่ที่ตาที่สามของเรา ไม่ว่าจะเป็นแสงสีอะไรก็ได้ แต่เราจะรู้สึกถึงความว่างเปล่า เวลาเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเชื่อมจิตของเราได้ เชื่อมจิตเชื่อมกายของเราได้ เชื่อมพลังงานไปสู่จักรวาลได้ จิตของเราจะเบา จิตของเราจะสบาย เราจะมองเห็นความว่างเปล่า เราจะรู้สึกเบา หากเรารู้สึกเมื่อย ช่วงไหนจังหวะ ช่วงไหนที่เรารู้สึกเมื่อย เราอาจจะโยกตัว ผ่อนคลายร่างกาย เบาๆ สบายๆ ใช้สมาธิอยู่กับการโยกตัว ไปซ้าย ขวา เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลายร่างกาย ให้เรารู้สึก เบา สบาย แล้วเราก็ดึงจิตของเรากลับมานั่งตัวตรง อยู่กับความเบาสบาย ภาวนาไปเรื่อยๆ เป็นคาถามหาจักรพรรดิก็ได้ พุทโธก็ได้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิก็ได้ หรือเราจะนั่งอยู่นิ่งๆ ด้วยความเบาสบาย ถ้าเราอยากนั่งอยู่นิ่งๆ เราก็อาจจะใช้คลื่นเสียงที่เป็นเสียงสวดมนต์ คาถามหาจักรพรรดิ สวด ให้เราได้ยินไปด้วย แล้วเราก็ทำสมาธิไปด้วย ทำแบบนี้ทุกวัน ช่วงที่ เป็นช่วงเช้าๆหรือก่อนนอน บรรยากาศที่เย็นสบาย จะทำให้เราเข้าสมาธิได้ง่าย เราจะสัมผัสได้เอง ว่าความเบาสบาย ความสุขแบบนี้ เราสร้างขึ้นมาได้จริงๆ แล้วพลังวิเศษในตัวของเรา จะเชื่อมโยง ทั้งกายและจิต ให้เราเกิดปัญญาญาณ ลองฝึกกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ